สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกท่านจ้า วันนี้มาพ้อกับสาวป๊อบอีกคือเก่าจ้ะพี่น้องพ้อกันในเสาร์ของวันที่7 เมษายน พ.ศ. 2567จ้ะพี่น้อง มื้อนี้สาวป๊อบพาเข้าป่าหาเห็ดเด้อจ้ะพี่น้อง ก็มาลุ้นมาชมนำกันจ้ะมื้อนี้สิได้สิหมานบ่ไปกันเลยจ้า เนาะ เก็บเห็ดผึ้งแดง ซี่จ้ะพี่น้องมื้อนี้มาคนเดียวเด้อจ้ะ มากับเอื้อยกับอ้ายส่วนลูกสาวบ่ได้มานำเด้อจ้ะพี่น้องเอาลุ้นนำกันจ้ะ ดอกหนึงจ้ะพี่น้องสองดอกเรียงกันเด้อจ้ะพี่น้อง อู้ดอกหนึง ถ่ายทำคนเดียวอาจจะ ยากแน่เด้อจ้ะ ดอกหนึงจ้ะพี่น้อง ขายาวๆเลยจ้ะ สองดอกจ้ะพี่น้อง เอา เห็ดผึ้งแหน่จ้ะพี่น้อง กำลังออกเลยจ้ะ นะเก็บผู้เดียวถ่ายผู้เดียวก็สิ สาในเด้อจ้ะพี่น้อง ดอกงามๆเลยจ้ะ สองดอกจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่ง จ้ะ ดอกหนึ่งพี่น้องงามๆเลยจ้า หมองเคยได้เคยหมานเด้อจ้ะพี่น้อง ฮะสองดอกจ้ะพี่น้อง เป็นแดงซี่จ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกท่านจ้า วันนี้มาพ้อกับสาวป๊อบอีกคือเก่าจ้ะพี่น้องพ้อกันในเสาร์ของวันที่7 เมษายน พ.ศ. 2567จ้ะพี่น้อง มื้อนี้สาวป๊อบพาเข้าป่าหาเห็ดเด้อจ้ะพี่น้อง ก็มาลุ้นมาชมนำกันจ้ะมื้อนี้สิได้สิหมานบ่ไปกันเลยจ้า นะดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ถ้าบ่สังเกตบ่เห็นเด้อจ้ะ ดอกคุณสิบ่ค่อยแดงจ้ะพี่น้อง เนาะ ใบไม้บังจ้ะพี่น้องเด้อจ้ะพี่น้อง ฮะเก็บผู้เดียวก็ถ่ายทำลำบากหน่อยเด้อจ้ะ จ้ะ ดอกงามๆเด้อจ้ะ ดอกนึงจ้ะพี่น้อง อุ้ย ขาเป็นขา ดอกนึงจ้ะ เก็บเห็ดนำสาวป๊อบเด้อจ้ะพี่น้อง เอาหมานเลยจ้ะพี่น้องเอาลุ้นนำกันจ้ะมื้อนี้สิได้แกงบ่แต่ว่าคนในป่าหลายหลายจ้ะพี่น้อง เป็นเห็ดผึ้งแดงซี่จ้ะ ส่วนลูกสาวสปอบก็นำก้นมาเด้อจ้ะพี่น้อง เพิ่นติดงานติดธุระเพิ่นจ้ะเอาลุ้นนำกันจ้า จุ่มหนึ่งจ้ะพี่น้อง จุ่มงามๆเลยจ้ะ โอ้ยดอกนี่ เต็มคาราเบล เด้อพี่น้องเฮ้ย ดอกนึงจ้ะพี่น้อง เห็นหมองละดอกอยู่เด้อจ้ะพี่น้องหมองละดอกสองดอกจ้ะแต่ว่าจีหน่อยเพิ่นก็หลายหลาย แต่ว่าจีใหญ่บ่ผมไว้ เนาะเก็บเห็ดน้ำสาวปอบจ้ะพี่น้องโอ้ยขาเป็นขาจ้ะ ถึงขาถึงดอกพี่น้องเอ้ยพุ่น อุ้ยนี่จุ่มนึง แบบใหญ่เลยจ้ะพี่น้องฮะเก็บน้ำเห็ดน้ำสาวปอบจ้ะ ฮะ หาเห็ดน้ำกันต่อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเห็ดออกห่างๆเด้อจ้ะพี่น้อง ลุ้นนำกันจ้ะว่ามื้อนี้สิได้แกงบ่ นะพออยู่เลยจ้ะพี่น้องดอกนึงจ้า ดอกนึงจ้ะโอ้ยขา ขาเป็นขา ดอกแบบใหญ่จ้ะพี่น้อง จ้ะดอกนึง ดอกแบบใหญ่ อะดอกนึงจ้ะพี่น้อง มองละดอกเด้อจ้ะ นะ พอมองละดอกก็หมานนี่เด้อจ้ะพี่น้องเก็บมองละดอกเก็บบ่เศร้ากับหมานคือเก่าจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง สามดอกจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ สองดอกจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ เป็นผึ้งแดงซี่เด้อจ้ะพี่น้อง วันนี้มาเดียว
บ่แม่นอัน
ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง
คือได้บ่ทุกคนเอาโลด
<laughs>
แม่นแล้ว สีบ่คือดอกเห็ด
มันใบตอง นี่จ้ะพี่น้อง ผลดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง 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 ห่างๆเด้อจ้ะแต่ว่าก็พอได้เก็บได้เล่มอยู่จ้ะ ได้ไม้สองไม้สามแล้วจ้ะพี่น้อง มีเห็ดห่างเด้อจ้ะพี่น้อง ฝนบ่ค่อยตกจ้ะพี่น้อง เป็นพามาเทื่อนึงจ้ะ พอดอกหนึ่งแล้วจ้ะพี่น้อง ง่ายเลย ฮะสำหรับคลิปนี้ก็คงสิ ได้ลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อนละจ้ะ ยอดได้ยอดมาน้องเฮาก็ถือว่า พอได้แกงอยู่จ้ะพี่น้องเห็ดก็ออกบ่ค่อยหลายเด้อจ้ะ ฝนก็บ่ตกลงมาอีกจ้ะพี่น้อง นะมาเบิ่งยอดได้ยอดมาน้องเฮาจ้ะพี่น้อง ยอดได้ยอดมาน้องเฮาก็ถือว่ามัน ได้แกงใหญ่หนึ่งอยู่จ้ะพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ก็คงสิฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้ละจ้ะ ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องเลาะป่ากับตาหนาไว้นำเด้อจ้า ฮะ มื้ออื่นก็ค่อยรอลุ้นนำสาวป๊อบใหม่จ้าว่าสาวป๊อบสิพาไปเฮ็ดคลิปหยังแน่จ้า สำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า